ข้าวหน้าเป็ดจ้ะทุกคนนี่เดี๋ยวเท เทซอสนะทุกคนนะ นี่ข้าวหน้าเป็ดของโซไลด้านะฮะ ตรงปากกราน นะฮะทางไป ซุ้มบ้านไทยโฮมสเตย์ทุกคน นะเมื่อเช้าเรามา จากที่นั่นมาสุพรรณ แต่ว่าเราเราได้สั่งนี้มาจ้ะข้าวหน้าเป็ดมาอร่อยมากเมื่อเช้ากินแกงเอ่อข้าวคลุกกะปิร้านนี้ก็อร่อยนะโซไรดา นะตรงสี่แยกปากกรานใกล้ๆกับสวนอาหารบารากัสทุกคน นี่จ้ะทุกคนเดี๋ยวจะเทราดซอสแล้วนะจ๊ะทุกคนดูนะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น่
นี
เรียกว่าร้อนแรงเหมือนกันนะครับ
นี่
กรณีที่คุณโมอามีนานะฮะได้มีการ
เทเข้าไปเลยราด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 
ออกมาแล้วพูดถึงเรื่องราวของอาการป่วยของคุณอ๋อมอรรคพันธ์นะครับแล้วก็ทำให้โลกออนไลน์
นะฮะ อืม ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม
สังคมออนไลน์เนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องราวเหล่านี้อย่างคับคั่งทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนเมื่อวานนี้คุณมดดำเองก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นไป
วาสิฏฐี อืม วาสิฏฐ
นะว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควร
ี ซิตี้นะฮะที่สุพรรณบุรีจ้ะ
นะฮะก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสื่อ
สุพรรณบุรีสมัยก่อนเขาเรียกว่าสองพันบุรีนะชื่อเก่าอะ
นะครับในลักษณะที่ว่า
จริงๆสุพรรณบุรีมีหลายชื่อทุกคน
มดดำ ไหมนะคือในรายการ
นะฮะวันนี้จะเดินไปวัดป่าเลไลปรากฏว่าโอ้ย
ไม่สมควรนะ ปรากฏว่า
ไม่ถึงสักทีก็เลยกลับดีกว่าก็เลยเจอร้านดีดีคอฟฟี่ก็เลยแวะทานเป็นร้านกาแฟจากโครงการหลวงอาราบิก้าเป็นกาแฟรัชกาลในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นคนส่งเสริมริเริ่มให้ปลูกแทนการทำไร่เลื่อนลอยของชาวเขา
เนี่ยนะ อันเนี้ยอันเนี้ย
อร่อยมากทุกคนแต่สั่งเป็นชานะ เป็นคนที่ไม่กินกาแฟไง
คือ โมก็รู้จักนะ มดดำ
นะแต่ร้านกาแฟที่ขายโครงการหลวงขายอยู่ตรงข้ามกับอนุบาลสุพรรณบุรีจ้ะทุกคน
จริงๆคืออันนี้ต้องต้องฝากเตือนน้องแบบนี้ว่า
นะ นี่จ้ะทุกคนขิงอ่อนๆขิงดองทุกคน
ในมุมที่นักข่าวไปยืนตรงนั้นแล้วพยายามสัมภาษณ์พยายามถามน้อง
นะ เดี๋ยวขอ ชิมหน่อยนะคะ
มันไม่ได้มีเรตติ้งเยอะแยะมากมาย
ร้าน
จะพูดแค่
โซไลดานะฮะ
เกี่ยวกับเรา
ร้านอิสลามใกล้ๆกับร้านปั่นกันจังอะจ้ะ
ออกมาพูดเอง อันนี้เหมาะที่สุดไม่ได้หมายความว่านัก
อืม
ตอบทั้งหมด
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะคือเรื่องบางเรื่องอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
อร่อยมาก
มันคือเรื่องขอโทษนะ
อืมมันออกแนวแบบ
ครอบครัวของเขา
กลมกล่อมนะ
มันไม่ใช่เรื่องเลิกกันรักกัน
ไม่เค็ม
มันไม่ใช่เรื่องอันนี้พี่พี่จะบอกเลยนะว่า
กลมกล่อม
เขาอาจจะไม่รู้
อืม อร่อยมากทุกคน
จริงๆอ่ะบางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะออกมาประกาศให้ใครรับรู้ว่าเขาป่วย
อืม
เออมันเป็นสิทธิของเขาแล้วที่สำคัญอ่ะ เขาฟ้องน้องได้นะ
นี่จ้ะ อยู่ในห้อง
เขาฟ้องน้องได้นะ คือเข้าใจไงแต่อันนี้คือที่พูดไว้เพื่อให้คนอื่นที่กำลังฟังอยู่ได้รับรู้ว่า
นี่หอคอยบรรหารเห็นไหมฮะ
เรื่องบางเรื่อง มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพูดออกมาทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยอ่ะ มันเป็นเรื่องของอาการของเขาแล้วคุณไปพูดปั้ง
อืม อืม ข่าวมาบอกว่าอ๋อมอรรคพันธ์ไม่สบาย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
และมีคนออกมาสัมภาษณ์แทนประมาณอย่างเงี้ย
เรื่องใหญ่อีก
แล้วรายการนี้เขาออกมาพูดว่าไม่ควรบ้างอะไรบ้างเงี้ย อืม
คือเอาจริงพูดได้ไหม พูดเลยอะ ไหนๆมันถึงขั้นนี้แล้วคุณก็
อร่อยมาก ทุกคนอืม อืม อร่อยมาก กุนเชียงไก่นะ กับข้าวหน้าเป็ดนะ อืม บรรหาร นายกบรรหารอดีตนายก เขาพัฒนาจังหวัดเขาได้เลิศมากนะ ดูสิทุกคน มีโอกาสเราจะมาอีกครั้งหนึ่ง จะไปบึงฉวากหกสิบกิโลจากในเมืองหกสิบสามกิโล แต่คราวนี้เราคงอยู่ในเมืองก่อนพักผ่อน
ถ้าเราเนี่ยไม่ใช่
อยู่ทำหลักสูตรบ้างอะไรบ้าง
ไม่ใช่ญาติเขาไม่ใช่พ่อแม่เขาไม่ใช่พี่น้องเขาไม่ใช่แฟนหรืออะไรคนข้างตัวเขาเนี่ย ไม่ควรมาพูดเพราะเราไม่รู้เลยว่าคนข้างหลังเขาเป็นยังไงมันไม่ได้เกี่ยวกับคนข้างหน้าคนเดียวนะ
เขาบอกว่า
ข้างหลังด้วยเพราะฉะนั้น
เนี่ยรายการเนี้ยบอกว่าไม่ควรออกมาพูด นะฮะ
ใครอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่ามันกดดันแค่ไหนกดดันยังไง
แต่อันนี้ก็เสือกไง
ไม่ใช่เรื่องของคุณ มันคือเรื่องของของเขาต้องไปถามเขา
มาวิจารณ์อยู่ได้ว่ามีคนออกมาพูด กรณีที่ดาราคนนั้นป่วย มันเป็นมารยาทบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็เสือกนะฮะทุกคน
มันมีปัจจัยหลายอย่าง มันไม่ใช่ว่า
ก็พูดก็พูดไปเหอะ อาจจะได้รับอนุญาตให้พูดแล้วหวังดีพูดด้วยความหวังดูที่เจตนาด้วยจ้ะทุกคน
จะพูดดีกว่า
อืม
พี่ว่าคนในวงการ ก็รู้อ่ะ คนดูก็รู้ คนดูก็รู้เขาก็ไม่พูด
อร่อยมาก อยุธยาปากปากกลางทุกคนเมื่อเช้านั่งรถตู้มาตรง เอ่อ ข้างๆวัดกษัตรา ขึ้นรถตู้มาเลยมาถึงที่อยุธยาสุพรรณได้เลย ห้าสิบกว่ากิโล ผ่านอำเภอบางปะมาอำเภอ
คือที่พูดเนี่ยเพราะว่าเรื่องมันมัน
บางกล้วยอะไรสักอย่างไม่เคยได้ยินอำเภอนี้ในอยุธยา สุพรรณ อืม อืมอร่อยมาก อืมอร่อยทุกคนน้ำจิ้มน่าจะให้เราเยอะกว่านี้เนาะ
คือยืนยันชัดเจนนะครับว่าบางครั้งคนป่วยเนี่ย ก็ไม่ได้หมายว่าเขาต้องการคำที่บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังผมบอกเลยว่าคนป่วยบางทีไม่ได้อยากได้ยินคำนี้
อืม
บางครั้งเขาอยาก
เจ๊หนุ่มก็บอกว่าคนป่วยไม่ใช่ได้ยินหรอกคำว่าสู้ๆนะให้กำลังใจนะ เหมือนกับให้ทำตัวเหมือนกับไม่ได้ป่วยเอาง่ายๆอย่าไปพูดอะไรทับถมประมาณอย่างเงี้ยนะซ้ำเติมอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
มันพูดยังไงอ่ะ เมื่อวานผมเห็นผมอึ้งมาก โทรส่งมาแบบโอ้โหมัน
อืมสมัยนี้ก็แปลกๆแต่พูดอะไรก็ต้องระวัง อืมอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวขอโพสต์ก่อนนะ อืมอืมอืม อร่อยมาก อร่อยมาก อืมอืมป้อน ข้าวหน้าเป็ดคืออะไรได้อ่ะ
พวกกีตาร์อย่างเงี้ยพวกกีตาร์เหมือนครอบครัวเขากีตาร์ พวกเตอร์เนี่ยคือคนที่ออก